ยังไม่ถึงร้อยวันที่พี่แพรวจากไปอะค่ะ
อืม
เขาก็เห็นว่ามีรถตู้มาหน้าบ้านอีกแล้ว
อืม
แล้วก็พี่หนึ่งก็มา
อืม
แล้วก็มีครอบครัวมีผู้ใหญ่มาเขาก็เห็นพี่หนึ่งยืนมองมาที่บ้านเขา
อืม
หน้านิ่งๆเขาก็เริ่ม
อืม
flashback ไปถึงวันงานวันงานของพี่แพรวว่าวันนั้นน่ะเขาทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเออวันนั้นเนี่ยเขาคุยกับคุณแม่คุณแม่เนี่ยถามว่าก่อนไปอ่ะแพรวได้ฝากอะไรไหม
อืม
พี่ขวัญบอกก็ไม่ได้ฝากอะไรนะแม่แต่เขาห่วงเรื่องผลประโยชน์เนี่ยแหละ
อืม
เหมือนกังวลว่าเออใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะเปลี่ยนแล้วเขาก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าตอนที่พี่ขวัญพูดกับคุณแม่พี่หนึ่งอ่ะอยู่ใกล้
อา อันนี้เปล่าวะ
ๆใช่หลายชั่วโมงค่ะพอผ่านไปปุ๊บก็มีเสียงกริ่งหน้าบ้านก็เห็นว่าพี่หนึ่งเนี่ยมากดกริ่ง
อืม
แล้วก็มาพร้อมถุงมีอาหารขนมมาให้
ครับ อ๋อ
เขาก็บอกว่าเนี่ยวันนี้ทำบุญมีเลี้ยงเพลพระเอาของกินของงานบุญมาให้
อืม อา
เขาก็โอเคขอบคุณนะคะเขาก็ดีใจว่าเออพี่แพรวจากไปแล้วเนี่ยที่เขามองเขาคงอยากจะคุยอะไรกับเราแหละแต่ introvert ไงแต่ก็โอเคมีของมาฝากแต่ทีเนี้ยค่ะพอผ่านไปไม่กี่วันไม่ถึงสัปดาห์มีอยู่วันหนึ่งที่เขากำลังจะเข้านอนกัน
อืม
อยู่บนชั้นสองห้องนอนมันมีเสียงเคาะตึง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 รอบบ้านเลยค่ะ
อืม
และจังหวะที่มันดังเนี่ยค่ะมันจะมีเสียงหมาหอนตั้งแต่ปากซอย
อืม
ไล่มาทุกหลังทุกหลังคือบ้านไหนมีหมาหรือหมาในซอยอะไรเงี้ยก็จะไล่มาเรื่อยๆแล้วมาจบที่บ้านเขาคือลูกเขาสองคนหอน
ครับ
รับเป็นบ้านสุดท้าย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยพี่บีเขาได้ยินเสียงตึงตึงตึงแล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนเขาก็มองว่าเอาละแฟนเขาเป็นอะไรอีกหรือเปล่า
อืม
เขาก็เลยวิ่งไปดูแฟนไปดูพี่ขวัญพี่บีเขาก็ไปเห็นว่าพี่ขวัญนั่งนิ่งๆแล้วก็มองตรงอะค่ะเหมือนเม่อๆนั่งถามว่าเธอเป็นอะไร
อืม
เขาก็กูไม่ได้เป็น
อุ๊ย
อยู่ๆก็หันมาเหวี่ยงเลยค่ะแบบกูไม่ได้เป็นพี่บีเขาก็เลยเดินไปที่ห้องพระจุดธูปแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่าเนี่ยช่วงเนี้ยพวกผมเจอมาหนักมากเลย
อาๆ ครับ
เจอมาหลายเรื่องมากๆเลยคือไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วอะยังไงก็ได้ขอวิธีให้หายขาดหน่อย
ครับ
เขาก็ปักธูปแล้วเขาก็ไปนอนพี่ขวัญก็นอนปกติค่ะคืนนั้นพี่บีเขาฝัน
ครับ อืม
เขาฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอะเดินเข้ามาหาเขา
อืม
หน้าตาดูใจดีเลยค่ะแล้วก็ใส่ชุดเหมือนชีปะขาว
ครับ
ยิ้มให้แล้วบอกว่าเนี่ยไปวัดชื่อนี้นี้นี้นะ
อืม
ที่นี่เขามีโบสถ์มหาอุด
ครับ
ไปที่เนี่ยแล้วไปกินน้ำมนต์ที่สำคัญต้องนั่งสมาธินะเจ็ดวันเดี๋ยวดีขึ้น
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าคราวหลังอ่ะอย่าไปเอาของใครมากินอีก